4 วิธีนะครับในการยืดอายุต้นหอมให้เราเก็บได้นานใช้ได้ทน ปกติเนี่ยเราจะเก็บต้นหอมกัน 1-2 วันนะบางทีมันก็เน่าแล้ว ก่อนอื่นเราจะต้องเด็ดใบที่ไม่สวยหรือว่าเราใช้ไม่ได้เนี่ยออกไปก่อน เทคนิคแรกนะครับเราจะห่อด้วยกระดาษทิชชู่แต่ต้นหอมเนี่ยยังไม่ต้องล้างนะครับส่วนตัวรากถ้าเกิดว่ามันระเกะระกะยาวมากเกินไปสามารถตัดได้ จากนั้นก็เอาไปใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องนะครับแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นอย่าให้อะไรไปทับเขานะแค่นี้ก็จะเก็บได้ 7-10 วันแล้วครับวิธีที่2นะครับก็คือใส่ภาชนะทรงสูง หรือว่าจะใช้ขวดก็ได้เนาะตัดตรงหัวมันออกแล้วก็ใส่ลงไป ส่วนที่เกินเราตัดออกไปเอาไปใช้ได้เลย แล้วก็ใส่น้ำนะครับตรงโคนมันสักนิดนึงแล้วก็ปิดฝาเอาเข้าตู้เย็นแค่นี้ก็ยังสดอยู่แล้วครับวิธีที่ 3 ผมจะเอาต้นหอมเนี่ยใส่ถุงนะครับแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้ วิธีนี้เนี่ยดีมากๆเก็บได้นานมาก แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะไม่มีความกรอบอยู่แล้ว เราจะสามารถใช้ได้แค่เมนูที่ผ่านความร้อนเท่านั้นคือต้นหอมมันจะนุ่มๆแล้วนั่นเองนะครับและวิธีสุดท้ายนะครับผมจะเอาต้นหอมเนี่ยไปล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำให้แห้ง จากนั้นเอาใส่ถุงนะครับแล้วก็มัดถุงไว้เอาเข้าตู้เย็นอย่าให้เขาทับกับอะไรเด็ดขาด และเพราะว่าต้นหอมที่ช้ำอ่ะมันจะทำให้ต้นหอมของเราเหี่ยวได้เร็วเนาะก็เอาไว้บนๆอย่าให้อะไรทับนะครับแค่นี้ก็จะเป็น 4 เทคนิคในการเก็บต้นหอมให้ทั้งกรอบเก็บได้นาน แล้วก็คุ้มค่าที่สุดด้วยครับใครที่สนใจนะคลิปดีๆแบบนี้ก็สามารถเข้าไปที่ช่องของผมนะมีเทคนิคการเก็บของมีต้นทุนมีสูตรอาหารนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ